สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ ชื่อจริงชื่อทัศนา จันทนาโสดตอนนี้ก็ปฏิบัติพระเจ้าเต็มเวลาอยู่ที่หัวหินค่ะ ตอนนั้นก็คือมีคริสเตียนนะคะสองคนจำได้ว่าเราไปอยู่ที่ ไปเที่ยวอยู่ที่ห้างหนึ่งเนาะแล้วก็ไปทานอาหารอยู่ที่ชั้นฟู้ดคอร์ทเขาก็เดินมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าให้กับเราฟังค่ะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็ยังไม่ได้เชื่อเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็คิดแค่ว่า คริสเตียนหรือว่าเรื่องของพระเยซูเป็นเพียงแค่ศาสนาหนึ่ง ก็สิ่งที่ทำให้เราเปิดใจแล้วก็ติดตาม ติดต่อกับ กับเพื่อนเพื่อนคริสเตียนกลุ่มนี้ก็คือเพราะว่าเขาเนี่ยก็ชวนเราก็คือมาทานข้าวด้วยกัน จากนั้นก็เราก็ไปทานข้าวกับเขา ก็พบว่าที่นั่นอ่ะมีการประชุมของคริสเตียนอยู่ แล้วจำได้ว่าคืนวันนั้นน่ะ ก็ มากกว่าทานข้าวก็คือพวกเขาก็คือมีการประชุมกันก็คือมีการร้องเพลงด้วยกันแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ด้วย สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือเราประทับใจในในความชื่นชมยินดีของของคนกลุ่มนี้เราก็รู้สึกว่าอยากอยากที่จะได้รับความชื่นชมยินดีแบบนี้ แต่ตอนแรกก็ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเชื่อค่ะ จุดเปลี่ยนที่มาเชื่อพระเจ้าก็คือเมื่อก่อนมิวก็คิดว่า เราเป็นคนที่ชอบที่จะมีเพื่อนมีสังคม การที่เราอะอยู่กับคนหลายๆคนเราก็รู้สึกว่าเราไม่เงียบเหงา ทำให้เราก็อยากที่จะมีเพื่อนเพิ่มพอเรามีเพื่อนเพิ่มแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจแล้วก็มีคนเนี่ยหลายๆคนให้คุยด้วย แต่ว่า เมื่อเรามีเพื่อนแล้วเนี่ยหลายๆกลุ่มเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีเพื่อนเยอะที่เป็นเพียงแค่ภายนอกเนี่ยไม่ได้ช่วยเรา อย่างแท้จริงเลย แต่ว่า เราก็กลับพบอีกว่า ภายในลึกๆของเราเนี่ยยังรู้สึกว่ายังคงว่างเปล่าอยู่ สิ่งนี้แหละก็คือทำให้ เมื่อมาดำเนินชีวิตคริสตจักรกับพี่น้องคริสเตียนเนี่ย ก็ทำให้สัมผัสได้ว่า เราไม่ได้ ไม่ได้มีแค่เพื่อนที่อยู่ภายนอกเราแต่ว่าเราประทับใจที่คนกลุ่มนี้ก็คือมีความชื่นชมยินดีอยู่ในเขาด้วย เราก็เลยอยากได้ชีวิตแบบนี้บ้างดังนั้นก็คือ <laughs> เมื่อเราดำเนินชีวิตคริสตจักรไปเรื่อยๆเราก็สัมผัสได้ว่า พวกเขาเนี่ยมีพระเจ้าเนี่ยเป็นความอิ่มหนำที่แท้จริงของเขา ดังนั้นเนี่ย สิ่งมิวมิวก็เลยรู้ว่าสิ่งที่มิวต้องการเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อนมากมายที่อยู่ภายนอกแต่ว่ามิวต้องการความอิ่มหนำที่แท้จริงและความอิ่มหนำนั้นน่ะก็คือมีเพียงพระเจ้าผู้นี้แหละที่ตอบสนองได้ ก็อยากฝากสำหรับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้อยู่ นะคะ ก็วัน วันนี้ การที่เราอะ หาสิ่งต่างๆมากมาย ที่อยู่ภายนอกอะเพื่อมาเติมเต็มเรา สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้รับแล้วไม่ว่าจะเหมือนกับหมิวเองที่ต้องการหาเพื่อนมากมาย เมื่อมีเพื่อนแล้ว หรือว่าเราต้องการหา ทรัพย์สินเงินทอง มากมายเพื่อมาเติมเต็มเรา แต่เมื่อเราได้แล้วก็กลับพบว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ก็ล้วนว่างเปล่าไม่สามารถเติมเต็มสิ่งที่อยู่ภายในได้ แต่ว่าวันนี้มีเพียงพระเยซูผู้เดียวเท่านั้นที่กลายเป็นความอิ่มหนำที่แท้จริงของเรา ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาต้อนรับพระเยซู ในพระคัมภีร์ก็คือ หนทางที่จะต้อนรับพระเยซูผู้นี้ ก็คือเป็นหนทางที่ ไม่ยากเลย ลงบทที่สิบข้อสิบสามบอกกับเราว่า เพราะว่าทุกคนที่ร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็รอด มิวก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้อยู่มาเปิดปากเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูด้วยกันโดยร้องออกพระนามจากส่วนลึกของเราว่าโอ้องค์พระเยซูเจ้าด้วยกันสามครั้งนะคะ โอ้พระเยซูเจ้า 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 ขอบคุณพระเจ้า ก็เมื่อเราต้อนรับพระองค์เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าพระองค์ผู้นี้แหละกลายมาเป็นความอิ่มหนำที่แท้จริงสำหรับเรา ก็ขอพระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกท่านนะคะ